สวัสดีครับทุกคนต่อ EP 2นะครับ
ไปฟาร์มหมดมือเลย
มากับเพื่อน
กัน ตามตั้ง
มากับเพื่อนผมนะครับ อันนี้เล่นอีกรอบ คลิปผมมันลงได้แค่15นาทีเอง เดี๋ยวผมจะอันนี้เล่นกับเพื่อนอีกรอบ เล่นโลกของเดดีแด เดี๋ยวผมจะเล่นโลกของเดดีแดกัน
เอาละเถอะ
หืมอะไร
ผมเลยเหรอ
โอ้
มึงเอาตัว
เดี๋ยวทำคลิปอยู่ตอนนี้
สกิดเขาเดี๋ยวเหมือนกันมีสกิดเขา
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค
แต่ไม่ได้ชอบที่เราจะแม่ หัวที่คุณผมจะขังปะ บ่รู้ คือเด็ก เอาเพื่อนไปสู้ เอาเพื่อน
สกัดน้ำมันเสร็จแล้วหนึ่ง เฮ้ย กุ้งจิ้มซีอิ๊วดำว่ะ
ไม่
สวย สวยมากหล่อเลย
แต่นี่คือแค่สุดที่ไหน
โอ้ยเกมแรกเกมแรก
ยังไม่เคยสุด
กูจะหันหน้าจอแรงบ่ได้วะเกมแม่งโคตรแหลกเลย
ผมก็ลดระดับความสู้ผมต่อดิ ก็คือมันของมึงว่ะ
มันก็ปกติแล้วเด้ รับแคปซูล เดี๋ยว
ตอน เรื่องความไม่เป็นอย่างนั้น
เฮ้ยอ่อนไกลที่สุดกัน เอ้ยนี่เด้เจอสองเครื่องพอดี
ที่โดนโกงที่ต้องโดนโกง เพื่อ การ ถึง
ฮะ อะไร
ตอนนี้
อืม
มีเรื่องเอาคนที่ดีของคนในที่เป็นตอน
โอเค เสร็จแล้วอันที่สอง อันที่สาม กาชาปอง
เอาเถอะ ที่ไป กูบอกมึงว่าเรียนพวกโรเบิร์ต เป็นสองคนนี้ ไอ้นี่คือที่ตอนคนหัวก่อนเกิด
อู้ยเกมแรก อื้อ
เอามึงกับปากกาที่ให้ออนมึงมาเดี๋ยว ปากเอง
เดี๋ยวลองมึงก่อน หยุดก่อนหยุดสกัดก่อน ก็ปกติดีนะกูก็ปรับ สติประสิทธิภาพอย่างนี้สถิติ
เออ
อ๋ออันนี้
เออ
โอ้โห
มึงเหมือน
บัก
มึงเหมือนไอ้ที่กูได้เงินกูจะมาแบ่งไปไอ้
เฮ้ย โอ้โหตอนนี้ CPU ตอนนี้ขึ้นแต่สีส้มอย่างเดียวสีส้มมันหมายความว่าเกมแลกแฮง โอ้ย CPU กูนี่แม่
เอา
สีส้มเอ้ยตอนนี้อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณหลอดสีเขียวอ่อนตอนนี้เริ่มกลางแล้ว
ที่มัน
ตอนนี้กลางๆอยู่ยังบ่แหลก ยังคงทำได้เหมือนเดิมนะ
บอ
<laughs> เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับผู้คนเมื่อกี้แค่ธรรมดานะครับผู้คน อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผู้คนอันนี้แค่อันนี้
เนี่ยไม่ เออ
เอียง
พวกนี้แต่มันเด้งมึงมันเด็กเวมันหันหน้าไปข้างมึงด้วย อันนี้เราก็ต้องดีแม่ที่คุณรอเห็นท่าน ถ้าเกิดคุณรอว่าท่านจะลองบักเตือนให้จะลองบักเตือนเดี๋ยวสองคนเนี่ย
อันนี้กุ้งจิ้มซีอิ๊วดำอันนี้พิชูเค็ดเช็ดดาก
เอาไปด้วยยังมันไปต่อไม่พูดว่าเชื่อ
ไปละ
บักเตือนแม่งหาเลยกูเสียหัวใจ
ไปละ
แม่งขวางไม่รู้ แม่งขาด เด็กแม่งไปยัง
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว กุ้ง จิ้มซีอิ๊วดำ สวย
โอ้ย
เย่ได้สีม่วง หืม
มีความเจ็บ ครบเต็มแล้ว
อืม
ที่ผมแบบนี้ สะกองคนมันก็มีมาเป็น
เสร็จแล้วป้าตอม โกโก้
ไอ้ที่
9 8 7 6โอ้ มาแล้วแดดดี้แด แดดดี้แดของเรามาแล้ว เอ้ย โอ้เงินบ่พอ บักแดดดี้แดมันคือจะมาขายตอนนี้ เทปกูบอลพอ โอ้ยบักแดดดี้แด
มันเป็นแบบอมที่
โอ้ยเสียดายอ่ะอูเทปบ่พอ
มึงเนี่ยแต่บ่เคยเสียดายดูหัวใจ
บ่ได้สงสารแดดดี้แดหรอกสงสารมึงมากกว่าตอม
โอเคเตอะหน้ากระดาษที่สีกับบอกให้เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมแล้ว ปลาข้าวปอง
หน้ากระดาษที่สีกับบอกหัวเหลี่ยม
โอ้โหมาละ
บักม่วง มันม่วง มาเจอตอนนี้ หัวไหล่กูเต็มเตอถ้าเกิดเจอ
CPU กูเริ่มกลางๆแล้วบ่เป็นหยังหรอกรับมือไหวได้อยู่ ฮะ
เจอกองย้ำ
อุ้ย
บอกกูด้วย
โอเค
ไม่ใช่ว่ากูเจอกองย้ำกูแบบดูเดือด กูมอง เรื่องที่ไอ้ที่กูแดง
อือฮึ
เลยจะรักมัน เดี๋ยวมันเกิดอย่างก็ไม่บอก มาเดี๋ยวอยู่คุณดูเอฟพีทั้งหลาย เติมเป็นดูวีรัวกูเป็นแค่ลูกโป่งเลยตัวตก
อืม อืม
บอกตัวกับผมเด็ก
กดผิดชิบหายแล้วกู โอเคบ่เป็นหยังหรอก
ๆก็คือทำยากับเธอ
โอเคโอเค
ก็คือเราจะได้มีคนที่แม่ เป็นสอง เลย มัน มากที่กัน ยังโดนแบบแหงที่เติมเสีย
โอ้ย
ดีนะเนี่ย เจอข้างทางแล้ว
เสร็จ เออ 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 เจอแล้วอันที่สาม
อีกเครื่องนี้เห็นไงดี
โอเค
อีกเครื่องนี้หน้าประตู ผีอยู่หน้าประตูเลย อยู่หน้าประตูทางซ้าย ไปเถอะ เดี๋ยวมันไปเครื่องนั้น ชิบหายแล้ว กูย่างเข้ามาในห้องตัน กูเดินไปเถอะ เออ ระวังดิ มันกูปล่อยมันไปแล้ว กูลงโลก
อุ้ย
เอาตามสุดท้าย
อุ้ย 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 ดูด กาชาปอง เหลืออีหยัง โอ้ย ได้นี่ละ
เป็นแสงสีเล็กอะ
เป็นแสงสีส้มมากกว่า สีส้มได้สีส้ม
มันทำให้วิ่งเร็ว
แม่น กู
สีม่วงมีประโยชน์ เพราะมันจะทำให้เราประกอบเครื่องเร็วขึ้น
แม่น
แล้วเถอะ นี่เครื่องสุดท้ายอยู่หน้าประตู ทางซ้าย มึงย่างเข้ามาในห้องนี้เลย เออ นั่นแหละ ไปเถอะ น่ะ เห็นปะ
เห็นละ เห็นละ
กูรอดูอยู่
แตกงาม
โคตรดี แต่มัน มึงไม่เห็นว่าหัวลิง โอ้ น่ะ เฮ้ย ฮีโร่ อ้วน คน มึงยิงไป มีหมาเนี่ย เนี่ย ก็ได้แต่คนละ บอกทีเนี่ย
เขารีบ เขารีบ
ไปแล้วเถอะ
เอาอย่างนี้ เอา
เอาโอกาสเพิ่มเจอของดีหนึ่ง
ตอม เดี๋ยวเขาจะต่อคลิป EP 3 อยู่ เดี๋ยวขอปิด ขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่เท่านี้ เจอกันต่อ EP 3